ลอกหน้าด้วย AHA ปริมาณสูงค่ะ ตอนแรกหน้าก็ใสดีนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะมันจะคล้ำลงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับหมอออนนะคะ คลิปก่อนที่หมอพูดไปแล้วว่า ที ซี เอ ทำงานยังไงค่ะ แล้วก็มีหลายคนสงสัยว่าแล้ว ที ซี เอ เนี่ยมันแตกต่างจาก AHA กับ BHA ยังไง วันนี้ค่ะหมอจะมาไขข้อสงสัยนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่า ที ซี เอ ทำงานยังไงก็ดูคลิปก่อนได้เลยนะคะมีหลายคนสงสัยมากเลยค่ะ แล้ว AHA กับ BHA เนี่ยมันต่างกันยังไง แน่นอนค่ะ คนส่วนใหญ่ก็คือรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันใช้ในการผลัดเซลล์ผิว แต่มันต่างกันแน่นอนค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ AHA เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นกรดผลไม้นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเหมาะกับการผลัดเซลล์ผิวข้างบนที่เขาบอกว่ามันเป็นเคราตินหรือเซลล์ขี้ไคลของเราเนี่ยค่ะ ในการให้เซลล์ตัวชั้นนอกสุดเนี่ยค่ะมันหลุดลอกออกไป ใช้ในการขจัดเซลล์ผิวตายที่เป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอย เกิดผิวหมองคล้ำ ผิวเราดูไม่สดใสเนี่ยเราจะใช้ AHA นะคะ แต่ AHA เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ ข้อดีคือหลังจากใช้ผลัดเซลล์ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสขึ้น ผิวดูริ้วรอยลดลง และที่สำคัญมันให้ความชุ่มชื่นด้วยนะคะ แต่มันก็มีข้อเสียคือถ้าใช้ AHA เนี่ยปริมาณสูงหรือใช้ต่อเนื่องค่ะ มีผลทำให้เซลล์ผิวเราเนี่ยค่ะไวต่อแสงได้เวลาเราไปเจอแดด ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็คือมีการทำ baby face ใช่ไหม น่าจะจำกันได้ แล้วแบบไปลอกหน้าด้วย AHA ปริมาณสูงค่ะ ตอนแรกหน้าก็ใสดีนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะมันจะคล้ำลงค่ะ ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ของ AHA สำคัญนะคะ ถ้าเป็น Home Use ธรรมดา พวกที่อยู่ในส่วนประกอบของเซรั่มหรือครีมต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้าจะ safe เลยคือไม่ควรที่จะเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เวลาที่ใช้ที่บ้านนะคะ อาจจะใช้ได้เต็มที่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หมอแนะนำเลยค่ะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ safe กว่า แต่ในกรณีของคลินิกอาจจะมีการใช้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าก็คืออยู่ในการดูแลของแพทย์ค่ะ แล้วก็ต้องใช้ในเวลาที่เหมาะสม แล้วต้องรีบเช็ดออกค่ะ ส่วนตัว BHA ค่ะ BHA เนี่ยแน่นอนเลยมันอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการรักษาสิว เพราะ BHA เรารู้จักกันดีค่ะ ก็พวกไซลิไซลิกเนี่ย ถ้าดูข้างหลังขวดนะคะ ส่วนใหญ่คือจะเขียนเลยว่ามีไซลิไซลิกกี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะคุณสมบัติเขาก็คือมันละลายได้ในไขมัน แต่ AHA เนี่ยลืมบอกไปมันละลายได้แต่ในน้ำ ดังนั้นมันจึงอยู่ผิวด้านบนเท่านั้นค่ะ มันก็เลยผลัดแค่เซลล์ผิว แต่ตัว BHA เนี่ยมันจะสามารถซึมไปในไขมันได้ ดังนั้นตัวเนี้ยมันจึงซึมลงไปสู่รูขุมขนของเราได้ค่ะ แล้วไอ้ตัวรูขุมขนเนี่ยนะคะ ที่มันมีทั้งสิวอุดตัน รู้สึกว่ามีอะไรที่มันอุดตัน รูขุมขนเราไว้หรือว่าเป็นสิวเซียนเนี่ยค่ะตัว BHA เนี่ยก็คือจะช่วยได้ดีมากเลยนะคะมันจะทำให้รูขุมขนที่อุดตันน่ะสะอาดขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้ไขมันที่อยู่ข้างในเนี่ย เอาออกมาจากรูขุมขนได้นะคะแต่เนื่องจากมันละลายในไขมันค่ะหลังจากที่ใช้ไปนี่แน่นอน ผิวอาจจะแห้งได้ดังนั้น BHA จึงเหมาะเฉพาะกับคนที่ผิวมันผิวผสมเราใช้บริเวณ T-zone ได้นะคะแต่ข้อดีของมันคือมันทำความสะอาดรูขุมขนและที่สำคัญไม่ทำให้ผิวไวแสงแต่ตอนนี้ค่ะมันมีตัวใหม่เพิ่มนะคะนอกจากสองตัวที่หมอบอกไปแล้วมันยังมี แอล เอช เอ และ พี เอช เอ อันดับแรกเลยขอพูดถึง แอล เอช เอ ก่อนนะคะหมอขอจับคู่ตัว แอล เอช เอ นี่ค่ะกับตัว BHA ที่ BHA หมอบอกว่าทำความสะอาดรูขุมขนไปเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะ แอล เอช เอ เหมือนกันเลยค่ะทำความสะอาดรูขุมขนเหมือนกันเลยค่ะแต่ มันอ่อนโยนกว่าค่ะอ่อนโยนกว่า BHA นะคะเนื่องจากว่ามันซึมลงไปในรูขุมขนเราอะค่ะแบบช้าๆค่อยๆทำงานค่อยๆทำงานค่ะดังนั้นความแห้งความที่ทำให้ผิวระคายเคืองอะค่ะจึงน้อยกว่าค่ะซึ่งตัวนี้ค่ะสามารถเจอในพวกอนุพันธ์วิตามิน A อย่างเช่นพวกเตตาโนอีนได้นะคะ ค่ะซึ่งตัว พี เอช เอ นี้นะคะเราก็จะเปรียบเทียบกับตัว AHA ค่ะแล้ว พี เอช เอ เนี่ยแน่นอนเลยค่ะมันอ่อนโยนกว่า AHA นะคะเพราะว่ามันค่อยๆทำงานเหมือนกันค่ะดังนั้นถ้าใครอยากจะผลัดเซลล์ผิวแต่เอ๊ะเป็นคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายหรือว่าไปโดนแดดนะคะก็คือผิวค่อนข้างไวแสงง่ายนะคะหมอแนะนำเลยให้ผลัดเซลล์ผิวโดยใช้ พี เอช เอ แทนค่ะตัวนี้มันสามารถใช้ในแม้แต่คนที่เป็นผื่นแพ้นะคะอย่างเช่นผื่นแพ้โรเซเซียอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นผื่นแพ้แอกซิมาที่แบบว่าเป็นแบบพวกผิวค่อนข้างระคายเคืองง่ายค่ะรวมถึงแม้แต่ในคนที่แบบว่าเป็นผิวที่หลังจากโดนแสงแดดมาแล้วอย่างเช่นบางคนที่ผิวคล้ำแดดนะคะหลังจากที่โดนแดดมาแล้วให้พักหน้าประมาณสองสัปดาห์ค่ะแล้วหลังจากนั้นถ้าเราอยากให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะเราก็อาจจะเริ่มใช้ตัว พี เอช เอ ได้ค่ะ lactobionic acid gluconolactone หรือว่าพวกกาแลคโตสต่างๆนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นส่วนประกอบที่เป็น พี เอช เอ ค่ะก็จะทำให้หน้าเราขาวกระจ่างใสลดริ้วรอยโดยที่ไม่ไวต่อแสงนะคะโอเคค่ะก็สามารถติดตามความรู้ทั้งสุขภาพและความงามดีๆกับหมอออนได้ใน Channel Doctor Walai-orn Lee นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ